จันทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นที่ สี่ ในวันนี้ ณ โรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครอง จังหวัดจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นที่ สี่ จำนวนรุ่นที่ สี่ ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ปลัดจังหวัดผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งหนึ่งจันทบุรี ผู้แทนตลอดจนคณะวิทยากร และผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูทุกท่านรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์การป้องกัน และปราบปรามพร้อมทั้งบำบัดและขอขอบคุณวิทยากรผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย
จันทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นที่ สี่ ในวันนี้ ณ โรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครอง จังหวัดจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นที่ สี่ จำนวนรุ่นที่ สี่ ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ปลัดจังหวัดผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งหนึ่งจันทบุรี ผู้แทนตลอดจนคณะวิทยากร และผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูทุกท่านรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์การป้องกัน และปราบปรามพร้อมทั้งบำบัดและขอขอบคุณวิทยากรผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย